สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะได้รับพัสดุนะคะจากน้องเบนซ์นะคะที่เป็น FC ช่องนะคะส่งอะไรมาให้เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันนะคะ อะไรนะ รึบ โอ้โห โอ้โหนี่คือ ว่านพญาจงอางนั่นเองนะคะหน่อว่านพญาจงอาง น้องทำความสะอาดมาให้นะคะ อย่างดีเลย แล้วก็สภาพหน่อเนี่ยหลังจากที่จับดูแล้วนะคะก็ไม่ค่อยมีความชื้นคือหน่อแห้งมาก นะคะไม่มีความชื้นเลยจริงๆถ้าเกิดสภาพหน่อแบบนี้เราก็สามารถปลูกได้เลยนะคะเพราะว่า น้องเนี่ยล้างมาให้แล้วนะคะล้างหน่อทำความสะอาดอะไรมาให้แล้วนะคะแล้วก็ผึ่งให้แห้งก่อนส่งนะคะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการปลูกได้เลยนะคะตัวนี้นะคะเดี๋ยวป้อมจะทำการ แช่นะคะแช่เง่าของเขานะคะกับเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเพื่อ ให้เขากระตุ้น เพิ่ม เปอร์เซ็นต์ในการออกรากได้เร็วขึ้นนะคะก็คือจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะช่วยเขาก็คือเดี๋ยวจะผสมน้ำแล้วแช่ หน่อพญาจงอางไว้ก่อนนะคะตัวเง่านะคะที่น้อง FC ส่งมาให้นะคะนี่นะคะน้องเบนซ์ของเราเนี่ยล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะมาถึงเราก็ สำรวจรากดูสำรวจหน่อดูว่าไม่มีปัญหาอะไรเราจึงแช่ตัวเร่งรากลงไปนะคะนี้ทิ้งไว้ประมาณเกิน15นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำการปลูกเขาเลย ตัววัสดุปลูกนะคะป้อมจะใช้เป็นดินที่หมักแกลบเอาไว้นะคะเพราะว่าเนื้อวัสดุมันค่อนข้างโปร่งนะคะระบายน้ำได้ดีนะคะ alocasia นะคะที่เป็นพืช ตระกูลนี้นะคะเขาจะชอบการระบายน้ำดีชอบชื้นไม่ชอบแฉะนะคะฉะนั้นวัสดุปลูกเนี่ยเราก็จะเลือกตัวที่ระบายน้ำได้ดีแล้วก็มีความโปร่งค่อนข้างสูงนะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นแกลบหมักใบไม้นะคะใบก้ามปูใบมะขามหรือใบไม้อื่นๆก็ได้นะคะเอาแกลบไปหมักนะคะพร้อมกับขี้วัวนะคะเพราะว่าตัว ว่านพญาจงอางค่ะเขาจะชอบเป็นพวกปุ๋ยทางธรรมชาตินะคะก็จะเจริญเติบโตได้ดีก้านจะอวบใบจะเขียวแล้วก็แข็งสวยนะคะ ตัวนี้นะคะรองก้นกระถาง ด้วยมะพร้าวสับนะคะจะใส่ดินลงไปสักส่วนหนึ่งก่อนนะคะเพื่อนๆ ใส่ดินไว้ประมาณขอบกระถางนะคะ ตัวกระถางที่ใช้ป้อมใช้เป็นกระถางทรงเตี้ยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เน้น พื้นที่ค่ะ เพราะว่าป้อมจะไม่ได้ทำการแบบ ฝัง ลงไปนะคะ ก็คือวิธีการปลูกของป้อมนะคะ ทุกคน อันนี้เดี๋ยวจะยกกระถางเก่ามาให้ดู วิธีการปลูกของป้อมนะคะสำหรับว่านพญาจงอาง ป้อมจะทำการวางหน่อนะคะ วางหน่อวางท่อนลงไปโดยที่ไม่ฝังลงไปในดินลึกนะคะ นี่นะคะ จากการสังเกตคือต้นเขาอ่ะมันจะขึ้นมาง่ายนะคะ ทุกคนเขาจะแตกตาง่ายนะคะ จะมีการเจริญเติบโตแล้วก็แทงใบค่อนข้างเร็วนะคะ ประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็จะเริ่มมีการแทงใบออกมาแล้วนะคะ ตัวนี้นะ ลักษณะการวางหน่อจะวางแบบนี้นะคะ ตัวหน่อนะคะก็คือทำการแช่ เราจะแช่เป็นน้ำยาเร่งรากก็ได้นะคะ เพื่อนๆ หรือว่าจะใช้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังก็ได้นะคะ ผสมน้ำลงไปนะคะ แช่ไว้ 15 นาที 20 นาทีนะคะ แล้วก็นำขึ้นมาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะหน่อจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ส่วนมากบริเวณที่เป็นตุ่มๆตรงนี้นะคะ ก็คือบริเวณรากนะคะ รอบๆเลยก็จะเป็นบริเวณรากนะคะ ส่วนตาเขานะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ เขาจะแทงต้นขึ้นมานะคะ ตาก็จะมีโดยรอบเลย นะ ตัวนี้อ่ะ เห็นไหม ตัวนี้นะคะ จะมีเป็น ตัวที่เป็นเมือกๆออกมานะคะ เราก็ล้างออกไปเลยนะคะ ทำการล้างออกไปให้เรียบร้อย สำหรับท่านที่สั่งซื้อออนไลน์มานะคะ ต้องทำความสะอาดแบบนี้เลยนะคะ แช่น้ำยากันเชื้อรานะคะ หรือปูนแดงก็ได้นะคะ เพื่อช่วยยับยั้งในเรื่องของเชื้อโรคให้เขานะคะ หากมันมีอากาศเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าฝนนะคะ ถ้าฝนตกนานเกินไปหรือว่าหลายๆวันนะคะ ทำให้แสงแดดมันน้อยเนี่ย เชื้อโรคมันก็จะเยอะ ฉะนั้นการแช่น้ำยากันเชื้อรานะคะ มันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง ตัวนี้ที่ป้อมไม่ได้แช่น้ำยากันเชื้อรา เพราะว่าทางต้นทางนะคะ น้องเบ้นของเราเนี่ย เขาได้ทำการแช่น้ำยากันเชื้อราทำความสะอาดมาให้เราก่อนที่จะส่งมาให้แล้วนะคะ ผึ่งให้แห้งแล้วเขาก็ส่งมาให้เรานะคะ น้ำยากันเชื้อราน้องก็แช่มาให้เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นวันนี้ป้อมจะใช้แค่เครื่องดื่มชูกำลังในการช่วยเร่งรากนะคะ ทำความสะอาดตรงที่มันเปื่อยๆตรงนี้นะคะ ยุ่ยๆเนี่ยนี่ออกไปนะคะ แล้วเดี๋ยวป้อมจะใช้ปูนแดงนะคะ ปิดปากแผลตัวที่โดนน้องโดนปาดมาตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จุดบริเวณไหนซึ่งมันเป็นแบบแผลเปิดหรือว่าตัวที่อย่างเงี้ยค่ะ ที่เชื้อโรคมันจะเข้าได้ง่ายๆ ป้อมจะทำการทาปูนแดงให้เขานะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการทาปูนแดงให้เขาเลยนะคะ ในบริเวณที่เขามีรอยแผลนะคะ ซึ่งเกิดจากการหั่นการ ผ่ามานะคะ นี่นะ จะทำการช่วยเขา ตรงจุดบริเวณไหนที่เราเห็นว่ามันเสี่ยงอะค่ะ เราก็ทาไว้เลย ทาเอาไว้แล้วผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ ให้ปูนเขาแห้งก่อนก็ได้ ผึ่งเอาไว้ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็แผลค่อนข้างใหญ่ ฉะนั้นเราจะทาไว้ นี่นะคะ เดี๋ยวผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ ลักษณะการวางนะคะ อันนี้ป้อมจะแนะนำเพื่อนๆนะคะว่าตุ่มที่เป็นตุ่มแบบนี้ค่ะ ก็คือมันเป็นรากเก่าของเขานั่นเอง ฉะนั้นเราก็ดูว่ารอยรากเก่าเนี่ยอยู่ในบริเวณใดมากที่สุด ก็ให้เราวางนะคะ บริเวณนั้นติดกับวัสดุปลูกนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าท่อนกลมตัวนี้ก็คือจุดบริเวณตรงนี้ค่ะ เป็นรอยจุดของปุ่มรากต่างๆนะคะ ค่อนข้างมาก ฉะนั้นป้อมจะวางเขานะคะ เอาไว้แบบนี้ นะคะทุกคน ส่วนตัวนี้ นะคะ ตัวนี้ก็จะมีจุดของรากนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งอยู่ตรงนี้ตรงนี้ ถึงแม้จะมีตาที่พร้อมจะแทงออกก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าก็คือให้เขาอยู่ใน ลักษณะที่จะให้หน่อเขาแตกขึ้นมาง่ายๆนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ อันนี้เป็นหน่อเขาที่กำลังจะแทงขึ้นมาใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ นี่เราก็จะวางให้จุดตรงนี้นะคะ ฝังลงไปในดินนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ ตรงใต้บริเวณนี้เราก็ดันเครื่องปลูกของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเติมเครื่องปลูกไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ ตัวทรงเขา อยู่ได้ พอดีนะคะ จะได้ไม่ล้ม เติมเครื่องปลูกลงไปข้างใต้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ ด้านข้าง นี่ค่ะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวป้อมจะทำการรดน้ำเขาเลยนะคะ ซึ่งน้ำที่รดเนี่ยก็คือน้ำที่เอาไว้แช่หน่อเขาเนี่ยแหละค่ะ ทำการรดน้ำเลย บริเวณที่ไว้ช่วงแรกนะคะ ขอให้เป็นบริเวณร่มก่อนนะคะ อย่าเพิ่งนำไปตากแดดหรือว่าโดนแดดจะจัดนะคะ เดี๋ยวหน่อเขาจะได้รับ ความชื้นสูง มันก็จะทำให้เน่าได้นะคะ ถ้าเราวางในบริเวณที่ไม่เหมาะสมนะคะ เอาวางไว้ในร่มก่อน ร่มลำไรก่อนนะคะ ทุกคน นี่ เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ก็คือขั้นตอนการปลูกหน่อว่านพญาจงอางของเรานะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆนำไปทำตามที่ป้อมแนะนำนะคะ หน่อไม่เน่าแน่นอนค่ะทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างด้วยนะคะ แต่ว่าวิธีการที่ป้อมทำไปแล้วก็ได้บอกเพื่อนๆไปเนี่ยมันก็จะเป็นการเซฟได้หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทาปูนแดงเพื่อปิดปากแผลนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวเชื้อโรคเขาเข้าไปในหน่อ จะได้ทำให้หน่อไม่เน่านะคะ หรือว่าการแช่หน่อการทำความสะอาดหน่อเนี่ยมันก็เกี่ยวนะคะ เพื่อนๆ ผึ่งให้แห้งนะคะ ผึ่งให้แห้งเลยก่อนที่จะลงปลูกนะคะ ลงปลูกเนี่ยช่วงแรกก็โชยๆน้ำไม่ต้องถึงขนาดลดให้แฉะนะคะ สักวันเว้นวันก็ได้ค่ะ ดูให้วัสดุปลูกเนี่ยมีความชื้น นะคะ แต่ห้ามแฉะเด็ดขาดเพื่อนๆ ถ้าแฉะเกินไปมันจะทำให้หน่อเขาเน่านะคะ นี่นะ โอเค เดี๋ยวถ้ามีการอัปเดตอะไรยังไงแล้วอ่ะเดี๋ยวป้อมจะมา บอกเพื่อนๆอีกทีนึงนะคะว่าเขา มีพัฒนาการไปยังไงบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามป้อมชวนปลูกด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ